จาหลักธรรมอันยิ่งครองชีพประเสริฐผล คือมงคลอันอุดมพุทธองค์เพิ่นสอนแจ้ง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกลด แชนแนล เองก็มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังอีกเช่นเดิมนะครับ เรื่องวิธีเพิ่มบุญให้ตัวเอง ทำได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องไปวัดก็ทำบุญได้ ท่านผู้ฟังครับ การทำบุญคือการเป็นผู้ให้ ให้อะไรก็ได้ ให้ความรัก ให้ความรู้ ให้ความสนใจ ให้ความสำคัญ ให้โอกาส ให้อภัยทาน ให้ธรรมะเป็นวิทยาทาน ให้การสังคมสงเคราะห์ ให้น้ำจิตน้ำใจแก่ผู้อื่น แม้กระทั่งให้เวลาแก่ตัวเองและครอบครัว ยิ่งสมัยนี้มีภารกิจมากมายรัดตัว มักไม่ค่อยมีเวลาทำบุญมากเท่าไหร่นัก แถมยังเข้าใจผิดกันอีกว่า การทำบุญคือการไปวัดถวายสังฆทานเพียงอย่างเดียว ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปทำบุญ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมีวิธีทำบุญแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องไปวัด และประหยัดเวลามาฝากกัน มาดูกันว่าเรานี่สามารถทำอะไรได้บ้าง เหมาะมากๆ นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปทำบุญ ทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับ ได้บุญเช่นกัน ข้อที่ 1 ดูแลพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ที่อยู่ในบ้านให้ท่านมีความสุข พ่อแม่ก็คือพระประจำบ้าน อย่าทำให้ท่านเดือดร้อนใจ หรือเป็นทุกข์ใจ หรือถ้ามีโอกาสทำดีก็ควรหมั่นทำ อาจจะพาไปเที่ยว ซื้อของมาฝาก และเรียกพวกท่านให้รับของที่เราซื้อมาเท่านี้ ก็เป็นการทำบุญที่ดีสุดๆ แล้ว ข้อที่ 2 การตักบาตรตอนเช้าก่อนที่จะไปทำงาน ตื่นเช้าขึ้นอีกสักนิดนะครับ รู้จักการให้มากกว่าการรับ แล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 3 สวดมนต์วันละหนึ่งบท สร้างสมาธิด้วยการสวดมนต์วันละแค่หนึ่งบท ให้พระธรรมช่วยขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น อาจเป็นบทสวดง่ายๆ อย่างการแผ่เมตตาหรืออิติปิโส แต่ถ้ามีเวลาหน่อยก็สวดพระคาถาชินบัญชรหนึ่งจบก็จะดีเลยแหละ ข้อที่ 4 ถวายน้ำเปล่า1แก้ว หรืออาหารคาวหวาน หรือจะเป็นดอกไม้พวงมาลัย ให้พระพุทธรูปที่บ้าน พระพุทธรูปประจำบ้าน เป็นสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดีของคนในบ้าน เราจึงควรดูแลท่านให้ดี ข้อที่ 5 นั่งสมาธิอย่างน้อย 5 นาที แบ่งเวลาแค่เพียงวันละ 5 นาที อยู่กับตัวเองด้วยการนั่งสมาธิเสียบ้าง ไม่เรียกว่าเสียเวลาหรอก ข้อที่ 6 ไม่กินเนื้อสัตว์สัก1วันในสัปดาห์ ลองไม่เบียดเบียนสัตว์ดูบ้าง ได้ทั้งบุญและสุขภาพที่ดีในเวลาเดียวกัน ข้อที่ 7 พูดคุยหรือสั่งสอนเรื่องธรรมะ แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องธรรมะซึ่งกันและกัน จะช่วยให้รอบรู้มากยิ่งขึ้น ข้อที่ 8 ทำบุญกับพระสงฆ์ที่พบระหว่างทาง เช่น หากพบเจอพระสงฆ์ยืนรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์ ก็อาจจะไปบอกท่านว่าเราต้องการทำบุญ เนื่องจากไม่มีเวลาจะไปที่วัด และขอเสนอตัวขับรถไปส่งท่านณจุดหมาย หรืออาจถวายเงิน ผ้าไตร ผ้าจีวร หากพบว่าท่านกำลังซื้ออยู่หรือมีร้านอยู่ใกล้ใกล้พอดี ข้อที่ 9 ถ้าทราบว่าใครเดือดร้อนเรื่องใดๆ ก็ให้ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ และเราก็จะต้องไม่เดือดร้อน ทำตามกำลังความสามารถของเราที่เราพอทำได้ และเราไม่ต้องลำบาก เช่น ช่วยคนแก่ให้ข้ามถนน ให้เงินคนที่ไม่มีเงิน กินข้าวหรือเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดเป็นต้น ข้อที่ 10 ให้คำแนะนำดีๆ กับผู้ที่มีความทุกข์ เวลาเดินเข้ามาขอคำแนะนำจากเราคำแนะนำของเราจะต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ข้อที่ 11 ช่วยคนที่เขาเอาของมาขายกับเรา ตรงนี้ยกเว้นลอตเตอรี่แล้วก็หวยนะครับ เพราะหากเป็นลอตเตอรี่เรามักจะหวังผลจากลอตเตอรี่ที่ซื้อไปว่าอาจจะถูกรางวัล ซึ่งการทำบุญตรงนี้เราจะต้องไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ข้อที่ 12 ดูแลสัตว์เลี้ยงที่บ้านเป็นอย่างดี เช่น อาบน้ำ ดูแลจานใส่อาหารให้สะอาด ดูแลเรื่องความสะอาดเรียบร้อยของกรง หรือที่อยู่มันพูดคุยคอยสังเกตว่าเขาชอบหรือรักอะไร ก็ให้เขาไป เช่น ชอบนอนในถุงหรือชอบนอนกับตุ๊กตา วโรกาสพิเศษก็มอบของให้เขาด้วย เช่น อย่าคิดว่าเขาเป็นแค่สัตว์เลี้ยง 13 จานชาม กินเสร็จแล้วควรล้างทันที หรือถ้าไม่มีเวลาอย่างน้อยที่สุด ก็ควรล้างเอาเศษอาหารออกให้หมดก่อน เพราะไม่เช่นนั้นมดจะเดินขึ้นมาบนเศษอาหารทำให้เวลาล้าง ต้องราดน้ำทิ้งไปทั้งหมด และจะเป็นการฆ่าสัตว์แบบไม่ตั้งใจด้วย ข้อที่ 14 ข้อนี้สำคัญนะครับ คือการถือศีลห้า ข้อที่ 1 ต้องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้อที่ 2 ตั้งใจงดเว้นจากการลักขโมย ข้อที่ 3 ตั้งใจงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อที่ 4 ตั้งใจงดเว้นจากการพูดเท็จพูดคำหยาบคำส่อเสียดเพ้อเจ้อ ข้อที่ 5 ตั้งใจงดเว้นจากการดื่มสุรา นี่ก็คือศีลทั้ง 5 ข้อนะครับ ต่อไปข้อที่ 15 ให้อภัยในสิ่งที่เขามาว่าเราไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตาม การให้ทานแม้จะมากถึง100 ครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้อภัยทาน แม้จะให้แค่เพียงครั้งเดียวก็ตาม การให้อภัยทานก็คือการไม่ผูกโกรธ ไม่อาฆาตจองเวร ไม่พยาบาทคิดร้ายผู้อื่น แม้แต่ศัตรู ซึ่งก็ได้บุญกุศลแรง และสูงมาก ข้อที่ 16 นะครับ คือสิ่งของที่ไม่ใช้ก็ให้คนอื่นไปใช้ เช่น เสื้อผ้าหนังสือที่ไม่ใช้แล้ว ไม่มีค่าแล้ว สำหรับเราอาจมีค่าอย่างยิ่ง สำหรับคนอื่น ลองแบ่งปันให้พวกเขาดูบ้าง คนไม่มีเวลาหรือมีเวลาน้อย เราสามารถทำบุญตามทั้ง 16 ข้อนี้ได้ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้บุญที่ยิ่งใหญ่แล้ว ไม่ต้องรอไปทำความดีที่วัดเพียงอย่างเดียว ท่านผู้ฟังครับ หวังว่าท่านผู้ฟังหากได้ฟังบทความนี้แล้ว ให้นำไปปฏิบัติตาม ไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่ง ขอรับรองว่าชีวิตของทุกท่านจะดียิ่งขึ้น มีความสุขยิ่งขึ้นแน่นอนครับ ครับผม หากครูกดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวครูกดจะไปหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ